เพลินครับท่านผู้ชม เรือแหวก ตรงนี้ฮะเป็นเรือโบราณนะฮะที่ทางอยุธยาก็ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะนี่เป็นไม้สักทั้งลำนะฮะท่านผู้ชมครับใครสนใจก็สามารถมาสั่งเรือตรงนี้ได้ที่ขึ้นเรือที่แจ้งที่อยู่ไว้นะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะและหลายๆลำตรงนี้ อนุรักษ์ไว้และหลายพื้นที่เขาก็ทั่วประเทศก็มาสั่งตรงนี้ไปต่างประเทศก็มีนะฮะเขาก็มาสั่งเรือตรงนี้ไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ อ้าวถอดเป็นหลังคาออกเหลือแต่เป็นเรือ
มาดูเบื้องหลังเรือที่พี่บัญชานำมาโชว์ที่เรียกว่าเรือแหวดนะครับเจ้าของผลงานคือนายปรีชาพวงกุหลาบอธิบายว่านี่เป็นเรือต่อท้องกลมนะครับมีทวนหัวแล้วก็ท้ายส่วนใหญ่ต่อด้วยไม้ สวัสดีครับพบกับผมเจนายมีชัยนะครับเราเจอกันทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นทางช่องไทย PBS นะครับและคุณผู้ชมดูทางออนไลน์ไปพร้อมกันกับทางหน้าจอทีวีได้นะครับไปกันที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยครับและก็ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของไทย PBS เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ในกรุงเทพนะครับพอจ่ายมาจ่ายที่ผมมาทำงานกันฝนตกหนักจริงๆนะครับแล้วน้ำก็ท่วมด้วยผมกางเกงรองเท้าเปียกหมดเลยนะครับกว่าจะมาถึงได้เห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงการใช้เรือในกรุงเทพเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนในต่างจังหวัดนะครับ ฉะนั้นเรื่องราววันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรือหลายเรื่องทีเดียวนะครับอย่าง3เรื่องราวตัวอย่างวันนี้มีอะไรบ้างชมก่อนเลยครับ ชาวจังหวัดอยุธยาทำโมเดลเรือด้วยวิชาที่เรียนจบโดยตรงสืบทอดภูมิปัญญาต่อเรือโบราณให้คนรุ่นหลังได้เห็นพาหนะในอดีต เรื่องนี้ครับเป็นงานของช่างที่เขาเรียนต่อเรือมาโดยตรงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเขาเอางานฝีมือตรงนี้เนี่ยไปทำเป็นโมเดลเรือนะครับไม่ได้เป็นเรือจริงแต่เกิดประโยชน์ขึ้นมา2อย่างสำคัญก็คือได้เป็นการชุบชีวิตเรือเก่าๆที่ปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นหรือว่าไม่ได้ใช้กันแล้วรวมถึงลูกค้าที่เป็นเจ้าของเรือนะครับที่เขามาจ้างให้ทำโมเดลเรือเนี่ยเขาได้เรียกว่าเรียกคืนความทรงจำกับเรือคันเก่าคู่ใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาสามารถแกะลวดลายแล้วก็ทำโมเดลเรือได้ทั้งหมดตามแบบที่ลูกค้าส่งเข้ามาเลยครับ พื้นที่ใต้ถุนบ้านตรงนี้ครับถ้าจะเรียกว่าเป็นอู่ต่อเรือก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นเรือโมเดลที่จำลองมาจากของจริงนะครับเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของงานต่อเรือโมเดลก็อยู่ในวงการทำเรือโมเดลมากว่า30 ปีครับเรียนจบต่อเรือมาโดยตรงนะครับพอจบต่อเรือแล้วก็ไปทำงานกับอู่เรือสร้างเรือจริงมา3อู่จนวันนี้ครับย้ายมาอยู่บ้านที่อยุธยาก็หันมาทำงานสร้างเรือบังคับเรือจำลองโมเดลเรือต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมีงานที่ลูกค้าส่งแบบมาให้ทำนะครับเขารับทำเรือทุกแบบนะครับทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ทำได้หมดขอให้มีรูปมาให้ดูครับ
ได้ฮะอาจารย์ เพลินครับท่านผู้ชม เรือแหวก ตรงนี้ฮะเป็นเรือโบราณนะฮะที่ทางอยุธยาก็ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะนี่เป็นไม้สักทั้งลำนะฮะท่านผู้ชมครับใครสนใจก็สามารถมาสั่งเรือตรงนี้ได้ที่ขึ้นเรือที่แจ้งที่อยู่ไว้นะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะและหลายๆลำตรงนี้ อนุรักษ์ไว้และหลายพื้นที่เขาก็ทั่วประเทศก็มาสั่งตรงนี้ไปต่างประเทศก็มีนะฮะเขาก็มาสั่งเรือตรงนี้ไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
อ้าวถอดเป็นหลังคาออกเหลือแต่เป็นเรือ
มาดูเบื้องหลังเรือที่พี่บัญชานำมาโชว์ที่เรียกว่าเรือแหวดนะครับเจ้าของผลงานคือนายปรีชาพวงกุหลาบอธิบายว่านี่เป็นเรือต่อท้องกลมนะครับมีทวนหัวแล้วก็ท้ายส่วนใหญ่ต่อด้วยไม้สักแล้วก็มีเก๋งตรงกลางนะครับเรือแหวดมีหลายขนาดนิยมใช้กันมากในสมัยร.5นะครับมีตั้งแต่2แจวจนถึง6แจวนะครับลำที่ต่อขึ้นมาก็สร้างมาจากของจริงนะครับถ้าหากลูกค้าเอารูปเรือไทยเก่ามาให้ดูเขาแกะแบบได้หมดนะครับไม่จำกัดว่าจะเป็นเรือเล็กเรือใหญ่ใช้วัสดุหลากชนิดนะครับอย่างไม้ไฟเบอร์กลาสแล้วก็โลหะทุกลำสร้างสรรค์ด้วยความละเอียดนะครับอิงจากแบบแปลนจริงในสัดส่วนอย่างแม่นยำครับ
ตรงนี้ใช้ไม้อะไรเนี่ย
ไม้สักล้วนครับ
ไม้สักล้วนเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วพี่สั่งมาจากไหนฮะอาจารย์
ผมอยุธยานี่ดีอย่างหนึ่งมีทั้งไม้สักเก่าและก็ไม้สักใหม่
อืม ครับ
มีให้เลือกเยอะครับ
อ๋อ
ไม้สักเราไม่ค่อยขาดแคลนครับ
อืมเราไปเอาแบบมาจาก
ลำนี้นะครับเป็นเรือแหวด
ฮะ ฮะ
สมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่5ท่านทรงพระราชทานถวายให้เจ้าอาวาสวัดเสนาทนะครับ
โอ้โห สวย ครับ อ๋อยังอยู่ไหมนะ
ตัวจริงยังอยู่ครับเรือจริงยังอยู่
อ๋อ เรือใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ครับเรือใหญ่เรือยาว7 เมตรครับ
โอ้หลังต้องลองไปนั่งดู
ครับ แล้วลำนี้ก็ย่อมาในสเกล1:10ครับ
ครับ
เราทำ2ลำ
อืม
ลำหนึ่งเราไปส่งไปที่พิพิธภัณฑ์ ของโรงเรียนทิวไผ่งามครับ
ครับ
และอีกลำเราเก็บไว้เป็นตัวอย่าง
คือลำนี้เป็นตัวอย่างหรือลำที่เหลือลำเดียว
ลำตัวอย่างครับ
ตัวอย่าง เหลือลำเดียว
ใช่ครับ
ผลงานที่ทำออกมาครับมีเรือหลากหลายประเภททั้งเรือโบราณเรือประมงพื้นบ้านไปจนถึงเรือรบสมัยใหม่ก็มีครับเพื่ออนุรักษ์องค์ความรู้แล้วก็ส่งเสริมงานหัตถศิลป์